ชื่อมต่อสองลำโพงนะครับ อันนี้เราเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับ จะขึ้นว่าบลูทูธแบบนี้นะครับ ขึ้นคำว่าบลูนะครับ ทีนี้เรามาที่มือถือ อ่า เข้าไปที่บลูทูธครับผม เปิดก่อนนะครับ จากนั้นนะครับมันจะมี เห็นไหมครับ บี ที Speaker โชว์ขึ้นมาแบบนี้ครับ ให้เราเลือกเชื่อมตัวใดตัวหนึ่งไปก่อนนะครับ บัง อ่า มีเสียงตึ้งๆแล้วนะครับ ทีนี้ ตัวที่เชื่อมเห็นไหมครับ มันจะไม่กระพริบแล้ว เมื่อกี้ตัวที่ยังไม่เชื่อมก็คือมันจะกระพริบนะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้น จากนั้นเรามากดตัว ตัวนี้ครับ อ่า นี่ครับ ที่เขียนว่าสแกน ที ดับเบิลยู เอฟ ที ดับเบิลยู เอส ตัวนี้พร้อมกันทั้งสองตัวนะครับ เดี๋ยวผมลองกดพร้อมกันทั้งสองตัว เพื่อเชื่อมนะครับ กดพร้อมกันเลยอ่า มันจะดังตึ้งตึงเมื่อกี้นะครับ อ่า เห็นไหมครับ ตอนนี้มันเชื่อมพร้อมกันแล้ว ไม่กระพริบแล้วนะครับ ไม่กระพริบแล้ว แล้วทีนี้เราเริ่มทำการเปิดได้เลย เปิดได้เลย ผมเอาสักเพลงหนึ่งก็ได้
Ford Everest Sport ราคาพิเศษช่วงแนะนำ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
Go away.
อ่า ก็จะดังสองตัวเลยครับ
Oh.
อันนี้ดังสองตัวเลย
Oh. You're not a voice. You're just a ringing in my ear.
อันนี้คือผมยังไม่ได้
And if I heard you, which I don't,
เปิดลำโพงด้านหลังสุดนะครับ
and spoken for, I fear.
ถ้าเปิด สุดมันก็จะดังมาก โอเคครับขอบคุณมาก
Everyone I've ever loved is here.
ครับ